สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Honor Magic V2 5G มือถือฝาพับจาก Honor ตัวจริงเสียงจริงนะครับ จุดเด่นของเขาคือฝาหลังของเขาเป็นหนังสวยมากๆนะครับ กล้อง setup 3ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องบางและเบานะครับ เมื่อเทียบกับฝาพับด้วยกันตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 231 กรัม ความหนาให้ดูนะครับ ปกติมือถือฝาพับมันจะหนาใช่ไหมแต่ตัวนี้ถ้าเทียบกับมือถือปกติ เนี่ยครับจะเห็นว่าความหนาแทบไม่ต่างกันเลยนะครับวันนี้คือกับ Samsung S24 Ultra นะครับ ให้ดูนะครับนี่ความหนาใกล้เคียงกันมากๆแล้วด้านข้างจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดปิดที่เป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือในตัวนะครับ จอด้านหน้าตัวนี้ 6.43 นิ้ว เป็น Nano Crystal Glass นะครับเราก็เปิดมาปุ๊บจอด้านในอยู่ที่ 7.92 นิ้วใหญ่มากครับ 120 Hz ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นจอ IMAX Enhanced ด้วยนะครับของทาง Honor เอง ก็ด้านรอยพับนะครับ ก็มีแต่ว่าไม่ได้หนาไม่ได้ชัดมากนะครับ ลองดูนะครับต้องเป็นจอสีขาวๆถึงจะเห็น ถ้าเป็นจอสีดำสนิทเนี่ย มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ฟีเจอร์ด้านการใช้งานนะครับสำหรับตัวสเปคตัวนี้จะเป็นตัวชิปตัว Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ แรมให้มา 16 GB พื้นที่ 512 GB ตัวนี้คือขายจริงเลยนะครับ แล้วก็มีตัวแรมเทอร์โบเพิ่มอีก 7 GB ด้วย มีโหมดตัวโทรศัพท์พับได้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่า เวลาเราใช้หน้าจอภายในเนี่ยหน้าจอภายนอกให้ทำยังไงนะครับ เวลาเราคือเวลาพับเนี่ยครับว่าเปิดมาแล้วพับอย่างนี้ปุ๊บอันนี้จะติดเลยใช่ไหมครับหรือถ้าเราตั้งอีกอันนึงครับ เวลาพับปุ๊บมันก็จะปิดจออะไรแบบนี้นะครับ แต่อันนี้มันเป็นโหมด demo อยู่มันก็จะงงๆนิดนึง เราก็จะมีตัวปรับขนาดแอป ตัวนี้ก็เลือกได้ว่าเวลาเราเปิดแอปเนี่ยเราให้ต้องการแสดงไซส์ไหน เพราะว่าบางแอปพอเปิดเต็มจอแบบนี้มันอาจจะเพี้ยนใช่ไหม อันนี้มันก็จะมาสามารถปรับขนาดได้ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการแสดงผลนะครับ ซึ่งสามารถปรับแยกภายในภายนอกอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีปรับปรุงโครงร่างคือแอปเนี่ยบางแอปพอเปิดมาเต็มจอปุ๊บแล้ว UI มันไม่ดีใช่ไหมเราก็สามารถใช้ตัวนี้ช่วยก็จะปรับ UI ให้สำหรับจอใหญ่ได้ แล้วก็มีแอป Extend นะครับจะแยกแสดงผลเป็นสองข้างนะครับ เพื่อให้ใช้พื้นที่จอใหญ่และเต็มพื้นที่มากขึ้น กล้องนะครับ ตัวนี้กล้องอันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ 16 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังของเขานะครับ เป็นอยู่ที่กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.9 มี OIS ด้วย แล้วก็จะมีตัวกล้อง telephoto ซูม 2 เท่า ตัวนี้อยู่ที่ 20 ล้านพิกเซล f 2.4 มีกันสั่น OIS เช่นกันนะครับ แล้วก็มีกล้องมุมกว้าง 50 ล้านพิกเซล คุณภาพดีเลยครับ ตัวนี้ f 2.0 นะครับผมแล้วเราสามารถทำแบบนี้ได้คือปุ่มปรับกล้องสไลด์ออกมา สไลด์ทีหนึ่งนะครับ จะมีอันนี้ขึ้นมานะครับ กดเลือกปุ๊บ แล้วเราสามารถกลับข้างนะครับ เราใช้กล้องหลังเป็นกล้องหน้าเอาไว้ถ่าย vlog เอาไว้ถ่าย vlog ถ่ายเซลฟี่แบบกล้องสวยๆได้เลยนะครับ เจ๋งมากๆนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็วอยู่ที่ 65 วัตต์ครับ ไม่มีชาร์จไร้สายสำหรับตัวนี้ใครสนใจก็ลองดูกันได้ราคาอยู่ที่ 59,990 บาทครับสำหรับวันนี้ เริ่มเปิดให้พรีออเดอร์ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ถึง 12 มีประกันหน้าจอแตก มีประกันถ้าตัวเครื่องมีปัญหาเสีย เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยไม่ซ่อมด้วยนะครับผมใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์สำหรับพรีออเดอร์ที่คำอธิบายคลิปปรากฏกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ